แบบฝึกหัดกันเลยนะครับ แนวข้อสอบนะครับ ข้อที่ 1เขาบอกว่าโอ้โห มีผลการทดลองนะครับ มีการทดลอง 4 ชุดการทดลองนะครับ มีผลการทดลองอุณหภูมิก่อนผสมกับอุณหภูมิหลังผสมมาให้นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่สังเกตนะครับ ให้เห็นได้ด้วยนะครับเขาถามว่าการผสมของสารในการทดลองคู่ไหนนะครับ เป็นปฏิกิริยานะครับ แบบดูดความร้อนนะครับ ฉะนั้นดูดความร้อนคืออุณหภูมิหลังผสมเนาะอย่างที่พี่สรุปให้เมื่อกี้นะครับ อุณหภูมิหลังผสมต้องทำไมครับ ลดต่ำลงนะครับ อุณหภูมิหลังผสมลดต่ำลง เพราะว่ามันดูดความร้อนเข้าไปนะครับเทอร์โมมิเตอร์ก็จะอ่านค่าได้อุณหภูมิต่ำลงนั่นเองนะครับเราเห็นว่าอันแรกเนี่ยมันเป็นคายเนาะเพราะอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ คู่ที่ 2 เป็นคายความร้อน ส่วนคู่ที่ 3 เห็นไหมครับ จาก 29 ลดลงเหลือ 28 ครับ จาก 29 ลดลงเหลือ 25 ครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นคำตอบคือคู่ที่ 3 กับคู่ที่ 4 นะครับ แล้วสังเกตเห็นไหมครับว่ามันเกิดกลิ่นฉุนก็คือเกิดเป็นสารใหม่แน่นอนถูกไหมครับนะอาจจะเป็นแก๊สแอมโมเนียเป็นต้นนะครับ เช่นผสมกันบางอย่าง แล้วเกิดแก๊สแอมโมเนียที่มีกลิ่นฉุนใช่ไหมหรือเอากรดไปทำกับโลหะ แล้วก็เกิดเป็นแก๊สไฮโดรเจน หรือเอาเบกกิ้งโซดามาผสมกับกรด ก็เกิดเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์งั้นไอ้ฟองแก๊สตัวนี้เป็นแก๊สอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นข้อสังเกตตรงนี้คือมันเกิดสารใหม่แล้วนะครับ มีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้น โอเค ข้อแรกนะครับผ่าน ต่อไปเรามาดูข้อ